เอ้ย เป็นไงบ้างวะ
ไปสืบมาเรียบร้อยแล้วครับ
เห็นเห็นว่าเงินบริจาคอยู่วัดบ้านหนองกึ่ม ไปปล้นกันเลยไหม
เฮ้ย ใจเย็นก่อน เดี๋ยวรอให้ค่ำก่อนแล้วค่อยลงมือ
โอเค เจอกันสี่แยก เวลาสี่ทุ่ม
ถ้างานนี้สำเร็จคงได้พักยาว
พวกเรามาแล้ว
เป็นไงบ้างพี่รอนานไหมครับ
ทำไมมันนานจังเลยวะ ไหนบอกนัดสี่ทุ่มไง สี่ทุ่มก็ต้องสี่ทุ่มดิวะ
เออ เอาหน่าไม่เป็นไรหรอก
พวกมึงพร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วพี่ ลุยกันเลย
รอเวลานี้มานานแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า มันเสียเวลามากแล้ว ไป ใช่วัดนี้แน่เหรอวะ มันทรงซ่ออย่างเงี้ย มันจะมีเงินแน่เหรอ
มีสิพี่ ผมไปสืบมาแล้ว มีแน่นอน
กำนันจ้อยเพิ่งบริจาคให้วัดนี้ไป เห็นบอกว่าบริจาคเป็นล้านเลย
เออ เดี๋ยวเข้าไปดูก็รู้เองแหละ ไปเว้ย
นมัสการครับหลวงตา
พ่อคนอื่นไปไหนหมดครับ
พวกโยมมีธุระอะไรหรือ ทำไมถึงมาดึก ๆ ดื่น ๆ ล่ะโยม
พวกผมมาเอาเงินครับหลวงตา
เงินอะไรหรือโยม
ก็เงินที่ชาวบ้านเอามาบริจาคที่นี่ไง
นี่พวกโยมเป็นโจรอย่างนั้นหรือโยม
ใช่แล้วครับ เรามาปล้น บอกที่อยู่ของเงินมา ไม่งั้นตาย
ได้ ตามอาตมามาเลย
เฮ้ยตามไปเว้ย
กลับตัวตอนนี้ยังทันนะโยมนะ อย่าทำแบบนี้เลยนะโยม ถือว่าละเว้นกรรมเถอะนะโยมนะ
รีบรีบเอาเงินออกมาได้แล้ว เดี๋ยวยิงเลยเนี่ย
ได้โยม รอก่อนแล้วกัน อาตมาหากุญแจก่อน
โอ้โห เงินเต็มเลยพี่
เอ้ยพวกเรารวยแล้วเว้ย เอาเงินมาเร็ว
ลมหน่อยดีวะ โอ้โหเรารวยแล้วพี่
ดีมากไอ้เกี้ยว เอาเงินใส่ถุงให้หมดเลย เราจะแบ่งให้เท่าๆกัน
แล้วนี่ผมจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่
ว่าในกองเนี้ยมีล้านกว่า เองเอาไปสองหมื่นละกัน
อ้าวเฮ้ย ทำไมผมได้แค่นี้อ่ะ
เองจะเอาเงินไปใช้อะไรเยอะแยะวะ เองใช้ไม่เป็นหรอก
เออ สองหมื่นก็ได้วะ
พี่ปิง แล้วผมจะได้เท่าไหร่เนี่ย
เองก็เอาไปแสนนึงละกัน
ได้พี่ ไม่มีปัญหา
เฮ้ยไอ้เกี้ยวเอาเงินใส่ถุงเลย แล้วพวกกูเป็นรอหน้ากุฏิ
โอเคครับพี่ กูได้แค่สองหมื่นเองเหรอ แค่ค่ารักษาไอ้พระยังยังแพงกว่านี้อีก มาแล้วพี่ พี่ ไปกันเลยไหม นี่เงิน
ทำได้ดีมากไอ้เกี้ยว ไปเว้ยพวกเรา เอ้ยเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวต้มก่อนนะ ก่อนที่จะแยกย้าย
มีเงินเยอะขนาดนี้แต่มากินข้าวต้มเนี่ยนะ
แล้วมึงอยากกินอะไรวะ
อยากกินเฉาก๊วยชากำเหลา
มึงก็มีเงินแล้วนี่ คุณก็ไปหาซื้อเอาเองละกัน คืนนี้เราจะแยกย้ายกันที่นี่ แล้วเราก็จะไม่ได้มาเจอกันอีก
งั้นเท่าแกเอาข้าวต้มมาถ้วยนึง
เถ้าแก่ ขอข้าวต้มถ้วยหนึ่ง
ปิง นั่นตำรวจนี่หว่า
เออ กูรู้แล้ว เอาไงดีวะ
เก็บมันเลยไหมพี่
เฮ้ย มึงใจเย็นๆก่อน เหมือนมันจะไม่รู้นะว่าเราเป็นโจร เงินเอามาไว้ที่กูก่อน แล้วค่อยมาแบ่งกันทีหลัง
เออได้
เมื่อคืนมีเหตุปล้นวัดสูญเสียเงินบริจาคไปกว่าหนึ่งล้านบาทผู้ต้องหาเป็นโจรสามคน เห็นว่าหลังจากที่มันปล้นเสร็จไปกินข้าวต้มที่หน้าโรงพักเรา เมื่อคืนตอนที่พวกท่านออกจากโรงพัก มีใครเห็นพวกมันหรือไม่ ต้องเป็นไอ้พวกเมื่อคืนแน่เลย น้อยแน่ ถึงว่าทำไมมันถึงรีบออกจากร้าน ผมจะไปตามจับมันเดี๋ยวนี้ครับ